ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะพามาดู ต้นหมี่นะครับ ต้นหมี่หรือใบหมี่ ที่เราเอาใบมาทำเป็นยาสระผม นะฮะสังเกตลักษณะใบนะครับอันนี้จะงามมากเลยใบใหญ่มาก ต้นนี้ใหญ่มาก ต้นนี้เป็นต้นอ่อนที่แยกออกมาจากต้นโตอีกทีหนึ่งเนี่ย ต้นโตจะเป็นแบบนี้ฮะลักษณะ สังเกตดอกนะครับอาจจะอยู่สูงนิดนึง สังเกตดอกสังเกตใบ ใบหมี่จะมี เอกลักษณ์เฉพาะของเขาก็คือเวลาเราฉีกใบออกมาดม จะมีกลิ่นหอม นะฮะ กลิ่นหอมเฉพาะตัว นะฮะ ฉีกแล้วก็ขยี้ขยี้ดมดู ตัวนี้ เอาไปทำสมุนไพรเกี่ยวกับพวกยาสระผม นะครับทำให้ผม ดกดำ ไม่ร่วง นะครับลองดู ใครไปเจอก็ ลองใช้ดูนะครับต้นนี้นี่ใบงามมากดูเทียบกับขนาดฝ่ามือ ใหญ่มากจริงๆ ก็ผ่านไปสำหรับ ต้นหมี่